วันนี้จะมา test ไมค์ wireless นะครับที่ผมสั่งมานะครับจะเป็นรุ่นนี้นะครับ ว่าเสียงจะชัดเจนไหม จะตัดเสียงรบกวนได้ไหมครับ อันนี้คือผมใช้เสียงปกตินะครับที่ใช้อยู่กับโทรศัพท์จะมีเสียงน้ำตกจะมีเสียงพัดลมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบ ใช้ ไมค์นะครับ
ครับอันนี้ก็ได้เสียบ ใช้ไมค์ wireless แล้วนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าตัดเสียงรบกวนได้ไหมครับแล้วสัญญาณชัดเจนไหมนะครับ ตอนนี้ผมติดอยู่ที่ปกเสื้อนะครับ ครับก็จะมา test กันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับเดี๋ยวมาฟังคุณภาพของเสียงกันครับ ครับ ครับตอนนี้ก็ผมจะมา test ไมค์ wireless รุ่นนี้นะครับในส่วนของ ระยะ นะครับว่า จะได้ไกลสักแค่ไหนนะครับที่เขาจะ รับสัญญาณระหว่างตัวรับกับตัวส่งได้ครับเดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ ครับตอนนี้ผมก็จะจะเดินออกไปห่างจาก ตัว รับ ไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของ ระยะทางนะครับ ก็ยังได้ยินชัดอยู่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ก็ สี่เมตรนะครับ ที่ระยะห่างจากตัว รับนะครับจากไมค์ wireless นะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะสั่งมานะครับ ซึ่งก็ผมก็ลอง test มาแล้วหลายรุ่นนะครับ ก็รู้สึกว่ารุ่นนี้จากการ test เสียง น่าจะโอเคแล้วนะครับทั้งตัดการตัดเสียงรบกวนนะครับในตัวนี้ นะครับก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังได้ยินอยู่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ก็คือแปดเมตรแล้วนะครับ ประมาณแปดเมตรนะครับ ก็ลอง test ดูนะครับไม่ว่าเราจะได้ไปสักเท่าไหร่นะครับในส่วนนี้ ระยะตัวนี้ผมก็จะ test แค่สักประมาณ สี่ สาม สิบสอง ประมาณสิบห้าเมตรนะครับ นี่คือระยะทาง ประมาณสิบห้าเมตร นะครับ เสียงจะยังได้ชัดเจนไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ช่วงนี้รอบๆตัวผมก็จะมีเสียงลมนะครับเพราะอยู่ใน เอ่อกลาง ทุ่งนะครับเหมือนกับกลางทุ่งแล้วแหละครับคือจะมีลมพัดอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าข้างบนจะเป็น ในส่วนของ ตัวสแลนหลังคานะครับ แต่เสียงลมนะครับมีอยู่ตลอดนะครับ แต่ผมเทส จากขั้นตอนแรกจาก เซตแรกไปแล้วเสียงรบกวน ตัดได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับในส่วนของตัวนี้ ครับก็ ลองตัดสินใจดูนะครับว่ารุ่นนี้โอเคไหมนะครับแต่ผมเทส ในเบื้องต้นนะครับ จาก ความชัดเจนนะครับติดอยู่ ตรงนี้นะครับ เสียงโอเค ตัดสัญญาณรบกวนโอเคแต่ระยะเดี๋ยวเรามาฟังกันครับครับขอบคุณครับ ครับ ก็สรุปแล้วนะครับเทสมาแล้วนะครับในส่วนของ ความคมชัด นะครับตัดเสียงรบกวน ระยะทางนะครับ ก็ผมดูแล้วนะครับ เต็มสิบเลยนะครับถ้าผมให้นะครับ ซึ่ง ถนนราคา ที่ผม สั่งมาชุดนี้นะครับเป็นไมค์สองตัวก็ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับจำราคาไม่ได้นะครับ ค่าส่งด้วยอะไรด้วยก็ไม่เกินห้าร้อยห้าสิบนะครับที่ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็ ฝากนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของผมที่ใช้ผมจะใช้เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับ ในส่วนของ Type C โทรศัพท์รุ่นผมใช้ไม่ได้นะครับไม่มี โอ ที ซี นะครับก็ สาม สามจุดห้า มิลนี่ใช้ใช้ได้กับทุกรุ่นเลยนะครับถ้าใครที่มีโทรศัพท์ที่เป็น แจ็ค สามจุดห้า นะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็ ทั้งเสียง ระยะทางนะครับระยะทางที่เทส นั่นก็ประมาณสิบห้าเมตรเสียงก็ยังคมชัดอยู่เลยนะครับผมว่าประมาณสัก ยี่สิบเมตร <coughs> ตามที่เขาได้ นะครับการันตีไว้ก็น่าจะโอเคนะครับทุกอย่างโอเคหมดนะครับในส่วนของ เสียงระยะทางนะครับ เสียงรบกวนเคลียร์นะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นนี้เลยนะครับที่ผมสั่งมานะครับ ก็ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับก็ถ้าสนใจก็ไปดูใน Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ถนนราคาก็อยู่ที่ ห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ โอเคเลยครับที่ผมใช้มาไม่ว่าจะเป็น เค สิบเก้า เค สามสิบห้า ไม่โอเคเท่าตัวนี้นะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับครับขอบคุณครับ